สวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่ สวัสดีตอน5 โมงเช้าครับผม เมื่อนี้กับพามาเบิง สวนมะเขือเทศครับ ตอนนี้ก็เริ่มไว้แล้วครับ เริ่มปล่อยแล้วครับ มะเขือเทศ เริ่มแห้งแล้วครับ ลูกสุกเต็มต้นแล้วครับ นี่ก็คงจะเลิกเก็บแล้วครับพี่น้อง ครับสวนมะเขือเทศ ด้านหลังสวนก็เป็นภูเขาครับ เป็นภูเขา อยู่หลังบ้านครับ โดยรอบนะครับ ที่ตรงบ้านผมอยู่นะครับ เป็นภูเขาล้อมรอบทั้งหมดนะครับ มีอ่างน้ำหลายอ่างนะครับ เหมาะกับการทำมาหากินมากๆครับ หาปูหาปลาครับ ปลูกพืชปลูกผัก นี่แหละครับบรรยากาศยาม5 โมงเช้าครับ เอามาฝากพ่อพ่อแม่แม่ครับให้มาเบิ่งกันครับ เศรษฐกิจพอเพียง ปลูกมะเขือเทศ อันนี้ก็เป็นสวนข้างหลังมั้งข้างในก็เป็นสวนละมุด
ตรงนี้เป็นลิงค่ะ
สวนละมุดนะครับ ข้างใน สวนละมุด สวนตะไคร้
มันเข้ามาแล้ว
ครับ บรรยากาศนี่คือต้นลำไย ต้นลำไยครับ บรรยากาศสวยงามครับผม บรรยากาศที่ บ้านมาฝากครับ ครอบครัวพาเพลิน ครับผม เด็กๆมาวิ่งเล่น <laughs>